ไข่เป็ดประหลาด เลขโผล่บนเปลือก คอหวยห้ามพลาดส่องเลย ลุ้นเฮงงวดนี้ ไข่เป็ดประหลาดมีตัวเลขบนเปลือกเจ้าของเผยไม่เคยพบเจอ เลขเด็ดโผล่ลุ้นเฮงงวดนี้ เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม หกสี่ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ดทับสอง หมู่ เจ็ด ตำบลท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร หลังรับแจ้งพบไข่เป็ดประหลาดมีตัวเลขไทยปรากฏอยู่บนเปลือกไข่ที่บ้านหลังดังกล่าว เมื่อผู้สื่อข่าวเดินทางไปถึง ได้พบกับนายธีรพลลาทองอายุ สามสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเล่าว่าตนเลี้ยงเป็ดเล้านี้มานานหลายเดือนแล้ว มีทั้งหมด สิบห้า ตัว ช่วงหลังมานี้ก็ออกไข่ทุกวัน โดยบ่ายวันนี้เป็ดออกไข่มา ห้า ฟอง ปรากฏว่ามี หนึ่ง ฟอง ลักษณะไม่เหมือนใบอื่น มีตัวเลขไทยคล้ายเลขหนึ่งและหกไทย ปรากฏอยู่บนเปลือก ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกตนไม่เคยพบเจอมาก่อน เลยทำให้คนในครอบครัวนำธูปมาจุดไหว้เสี่ยงทายได้เลข ห้าสามเจ็ด เพื่อจะมีโชคบ้างในงวดนี้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ